ให้ อยู่กับฮีโร่ปรับใหม่ Charlotte นะครับในซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด เพิ่งมีการปรับสมดุลฮีโร่หลายตัวนะซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ปรับเยอะมากๆครับปรับ nerf เยอะที่สุดในรอบแบบปีนี้เลยมั้งและที่สำคัญคือมีการปรับเพิ่มหลุมวาร์ปเพิ่มเข้ามานะฮะในเลนของ Dark Slayer หรือว่า Off Lane นั่นเองโดยเป็นวาร์ปที่เราเนี่ยจะสามารถกดลงป้อมไหนก็ได้นะครับมาหลังสองนาทีและหายไปหลังจากแปดนาทีถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็สามารถไปดูสรุปได้ที่คลิปสั้นคลิปก่อนที่ผมเพิ่งลงไปนะครับก็สำหรับตัว
Okay.
Charlotte ใน patch นี้เนี่ยมีการปรับให้ cooldown skill สองจาก หก หรือ ห้า วิ แต่มันแค่โหมดสีฟ้านะโหมดสีเขียวก็ยัง cooldown เท่าเดิม และ ulti เนี่ยแรงขึ้นนะฮะ เวลสุดท้ายแรงขึ้นประมาณ สามสิบ หน่วย แล้วก็บวก เอ ดี ขึ้นอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็มีผลอยู่นะ ผมพูดตรงๆเลยว่า Charlotte patch เนี้ยยังไงก็ meta ครับ คือ patch ก่อนหลายๆคนเนี่ยตราหน้ามันว่าเป็นตัวกาก แต่จริงๆมันเหลื่อมๆจะเป็น meta มานานแล้วฮะ เพราะว่าในแข่งเนี่ยเขาก็หยิบกันมาเยอะมาก Charlotte เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากนะ ใน rank ที่ยิ่งสูงขึ้นไป ส่วนใหญ่ที่บอกว่ามันไม่เก่งเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นในระดับที่อยู่แบบแถวๆพวก Supreme หรือว่า Glorious นะฮะ ผมฟังๆมาแล้วเขาบอกว่าแบบในระดับที่สูงมากทีมเล่นกันเป็นเนี้ย Charlotte จะเล่นง่ายครับ มันเดินง่ายแล้วตัวมันเก่งเรื่องการโดนเลนอยู่แล้วเนี่ยโอเมนมันสู้เราไม่ได้เลยเวลหนึ่งเวลสองเนี้ย ให้พูดตรงๆคือ damage Charlotte ต้นเกมแม่งเวอร์พอๆกับเดียวมาแล้วนะครับ แล้วแม่ง trade เก่งกว่าไงเพราะมีดูดเลือดเนี่ยเห็นไหม <laughs> เวลสองแม่งเอาขาป้อมได้ขนาดแผ่นนี้ป้อมแม่งลด damage นะลด damage ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะต้นเกม What? What the ก็ยังเข้าไปได้แม่งได้เลยครับ ผมได้บอกไงว่าตัวเราอ่ะมันมันสุดครับผม มันเหลื่อมๆจะเป็น meta มาตั้งแต่ patch ก่อนแล้วแต่คนเล่นกันไม่เป็นก็จะไปบอกว่ามันตัวกากก็ไม่ได้นะ ถ้าเพื่อนๆไปดูแบบในริ้วทีมแฟลชเขาก็เอา Charlotte เนี่ยพาเล่นจนได้เป็นทีมแบบอันดับสามของ เอ พี แอล ปีนี้เลยนะ หรือว่า สี่แมตช์สุดท้ายของแบบเออการแข่งขัน เอ พี แอล เนี่ยทุกทีมเกือบทุกทีมนะฮะหยิบ Charlotte มาหมดเลย คือมันเป็นตัวขั้นเทพในในโปรลีกในงานแข่งระดับนานาชาติเลยแหละ แต่แค่ใน rank เนี่ย คุณหยิบมาในระดับที่ยังไม่สูงมาก เพื่อนร่วมทีมเขาเล่นกันมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ถึงคุณสามารถแบบเออดวลเลนชนะเขาได้แล้วไงต่อครับ teamfight เราเปิดให้ใครตามไหมไม่ครับผม เพราะนั้นก็ตามนั้นแหละฮะ patch นี้มีการปรับใหม่อีกครั้งก็เรียกได้ว่าตัวละครค่อนข้างเก่งนะโอเคช็อตนี้มันน่าจะได้นะน่าได้ carry เขาไม่ได้ก็โยนนะไม่ได้ตรงนี้กูโยนนะบอกเลย <laughs> บอกเลยไม่ได้ตรงนี้ผมก็โยนแล้วครับ เพราะว่าผมเข้ามาสุดเกินจริงๆควรจะถอยแต่แรกแล้ว ไม่น่าโยนขนาดนี้เลย เพราะว่ามันทำให้เราเสียต้นเกมนะ Charlotte ถ้าเกิดรีบเล่นต้นเกมไม่ได้ก็ ก็สวยอยู่นะ ก็ควรจะเล่นต้นเกมให้ได้อะ ต้นเกมเราไม่ควรแจก เพราะนี่เพื่อนๆเห็นว่าต้นเกมอะ damage เราเวอร์มาก โอเมน นาคอนหรืออะไรก็ตามมันจะไม่กล้าสู้กับเราเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่า late game ขึ้นไปนะ เราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ไอการปรับแบบนี้มาผมต้องขอบอกนิดนึงว่ามันปรับให้เก่งต้นเกมมากขึ้นครับ แต่ late game มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก damage แรงขึ้น สามสิบ หน่วยกับ ศูนย์จุดห้า เอ ดี คุณคิดว่ามันต่างเหรอ <laughs> ก็ไม่ อันนี้ผมมีวิธีใช้ ulti นิดนึงนะ ปลายดาว ใช้โดนก็โดน damage นะฮะ คือ ulti เนี่ยหลายๆคนไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ แต่ว่ามันหันตามอนาล็อกนะครับ ผมบอกก่อนคุณนึกสภาพเหมือนแบบ passive ของซูเปอร์แมนที่เวลาเราบินแล้วหันตามอนาล็อกเนี้ย ulti หันตามอนาล็อกนะครับ เหมือน skill ซูเปอร์แมนเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ ulti last shot ไล่ฝั่งแม่งอยู่ไกลเกินระยะคุณคิดว่ามันไม่ไปถึงแล้วเนี้ย คุณทำแบบผมก็ได้ คุณพยายามหาอนาล็อกให้ปลายดาวมันตรง แล้วคุณจะสามารถ ใช้ ulti โดนเขาครับ คือผมพูดตรงๆว่าผมมา main Charlotte มาก patch ก่อนผมแม่งเล่นจนจะติดเม็ดอยู่แล้ว แต่ผมไม่ได้เล่นต่อนะฮะ ไปเล่นตัวอื่นแทน เพราะว่า เออ เล่น Charlotte เสร็จไปติดไอรี่ไปติดเรียวมาต่อ ก็ไม่ได้มาเล่น ผมก็เลยไม่ได้ติดสักทีนะฮะ patch นี้ผมว่าจะปั้นจริงๆจังแล้ว เพราะว่าตัวแม่ง คือผมมั่นใจนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ meta ครับ เพราะ patch นี้รองเท้าเกราะที่เป็นรองเท้าแก้ Charlotte โดยเฉพาะเนี่ยโดน nerf แถมรองเท้าลด cooldown ที่เป็นรองเท้า main ของ Charlotte ในช่วงที่เข้าเกมมาแรกๆเนี่ย โดน buff นะครับ ให้สามารถลด challenger ได้เดี๋ยวคุณดู flicker ผมแม่งจะมาอีกแล้วอ่ะ นี่คือผมใช้คู่กับพลังแฝงนะ แล้วก็ไอ้เรื่องว้าวลงป้อมเนี่ย เรื่องต่อผมยังใช้ไม่เป็นครับ เพราะว่าผมพยายามจะกดไอ้ตรงป้อมเลน carry นะแต่กดไม่ติดทำให้รู้ว่าพอมีคน warp ไปลงป้อมหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถ warp ไปป้อมนั้นในทันทีได้ และจริงๆเราไม่ควรจะเดินออก เพราะตอน warp เราจะสามารถโดนขัดได้อะไอ้นี่โอเมนมาขัดเราด้วยนะ ต่อให้เราไม่เดินออกก็น่าจะโดนอยู่ดี เนี่ยคือโอเมนแม่งตีเราแทบตาย เราหนึ่งสองไม่กี่ทีแม่งแม่งจะตายแล้วอะ เนี่ยดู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 ผมได้ต่อนะ ผมได้ต่อนะ ถ้าเขาฝืนผมได้ต่อ ถ้าเขาไม่ฝืนเราก็ยืนคุม creep ไปครับ ยืนคุม creep ไปครับ ไม่ต้องต่อมัน เนี่ย แต่เราใช้ใส่ creep ก็ได้นะ ถ้าไม่มีอะไรจะให้ใช้ใส่จริงๆเนี่ย ยืนคุม creep ไปคุม creep ไปโอเคผมน่าจะ warp ได้ตรงนี้ warp ขึ้นไปเราไปฟัง fight บนเลยครับ เนี่ยตัวละครที่ตัวชนะแผนนี้เก่งมาก และ Charlotte เป็นหนึ่งในนั้นนะ โอเคจัดไป เอาแม่งจริงเลยเพื่อนเอาแม่งจริงเลย ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย ไม่น่ารอเอเรีย ulti หมดก่อน คิดว่าเราขาป้อมไหวไหม Q หนึ่งเข้าไปอ๋อไม่โดนไม่ได้ stack ว่ะผมขอเก็บกับ creep ก่อนแล้วกัน ถ้ามี stack กับ creep น่าจะไหวอยู่นะตรงนี้ รอจังหวะสวยๆรอจังหวะสวยๆเรน่าโป๊กโดนเรน่าโป๊กโดนเข้าเลยนะ โอเคโป๊กโดน ulti flick ตามนี้ครับผม ตาย ulti แม่งแรงขึ้นด้วย ผมได้บอกไงว่าปรับแบบนี้ต้นเกมดีขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณปรับแบบนี้แล้วตัวมันจะเล่นง่ายขึ้นนะตัวมันยังเล่นยากเหมือนเดิมคือ มันปรับให้ต้นเกมเก่งขึ้นอ่ะ ถ้าคุณไม่รีบเดินเกมคุณจะเก่งไหมรอไป late game ก็กากเหมือนเดิมครับ damage เพิ่มมาแบบ ไม่ถึงร้อยอ่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ late game ผมพูดตรงๆ cooldown ก็แค่วิเดียว เพราะงั้นต้องเล่นต้นเกมให้ได้ครับนี่นาคอสเข้ามาใช่ไหม เอาไม่จริงเลยเพื่อน เอาไม่จริงเลยนะเขาตายนะเขาตาย เข้าไปขวนเลยนิดเดียวโอเค ผมไม่ต้องไปเบียด ผมแค่มาตีป้อมพอแล้ว ตัวเรามันถึกครับ แล้ว ulti แม่งแรงแรงขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เนี่ยไม่ได้น้อยนะ แต่หลายคนบอกว่า เฮ้ยมันน้อยจังอะพี่ คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เนี่ยคุณเข้าใจไหมครับว่า มันอิงจากค่าพลังโจมตีของเราเพียวๆเลยนะครับ คุณสมมุติคุณแบบเออ ศูนย์จุดห้า เอ ดี ใช่ไหม คุณมีพลังโจมตี หนึ่งพัน คุณบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ ดี คุณได้เพิ่มมา เจ็ดร้อยห้าสิบจาก เจ็ดร้อย นะฮะ มันน้อยตรงไหนอะ โอเมนสู้เราไม่ได้ครับ โอเมนสู้เราไม่ได้ครับ skill สอง cooldown ไว้ skill สอง cooldown ไว้ ได้ต่อได้ต่อได้ต่อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ฝืนไม่ได้ไม่ฝืนถอยเลยถอยเลยถอยเลยตอนนี้เราฝืนไปแล้ว แต่เราไม่ต้องกลับนะครับ Charlotte สามารถรีเลือด creep ได้แล้วคุณดูดิ ยิ่งแม่งปรับ cooldown skill สองมาอีกอะคือมันรีไวมากเนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บ cooldown เต็มแล้ว โอ้โหดูนะเขาจะเข้ามาล้วงเราโดน ulti ทุบสวนแหกไปดิครับ แรงด้วยนะ กีทุบทีเป็นข้อนะครับ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ไว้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  ตอนนี้ผมยอมหนึ่งสองนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้ว Charlotte แม่งเถื่อนขนาดไหนหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับแน่แน่แน่นาคอนแม่งสู้ไม่ได้ หนึ่งสองโอ้โหนี่ถ้าผม skill ไม่พลาดบอกเลยตรงนี้ผมได้เนี่ย skill พลาดไปหนึ่งคุณดู skill ผมพลาดนิดหนึ่งผมเกือบได้สองตัว นี่โอเมนกับนาคอนนะฮะมันไม่ได้เป็นตัวกากนะโอเมนคุณก็รู้ว่ามันโดนเลนเก่งจะตายแล้ว ตัวอื่นที่ไม่ใช่ Charlotte มันสู้แทบไม่ได้แล้วไอริอันเลนเนี่ย สมมุติคุณเอามาสู้เนี่ย ถ้าเกิดโอเมนไม่แบบเล่นดีๆเชิงดีๆเนี่ยมันสู้ไม่ได้ครับโอเมนเงี้ยเจอริกเตอร์เงี้ย Charlotte ไม่ chill เลย <laughs> ผมได้บอกครับนี่ตัวมันอะเหลื่อมๆจะเป็น meta มาตั้งแต่ patch ก่อนแล้ว แต่ patch ก่อนเนี่ยมันยังขาดไปนิดหน่อย คือ skill มัน combo ไม่ต่อเนื่องจนสุดเกินนะครับยัง combo ได้ไม่สุดอ่ะคือคุณนึกภาพแบบเออพอคุณ combo หมดคุณก็ยังต่อไปได้ทันทีแล้วก็ต้องรอ cooldown skill สองอีกประมาณสี่วิ late game อันนี้เหลือสามก็ ดีขึ้นนะครับ เวลาที่แบบคุณ combo จน skill หมดครบแล้ว หรือว่า skill สองไม่ได้เป็นสีเขียวเงี้ยโอเคเลยเออแผนเนี้ยโอเคเลยแล้วก็ ulti เนี่ยก็คือแรงขึ้น late game ประมาณเกือบเกือบร้อยต้นเกมก็ ยี่สิบสามสิบหน่วย ก็มีผลมาก ยี่สิบสามสิบ หน่วยต้นเกมคุณจำไอริได้ไหมสมัยก่อนไอริเคย buff มาแบบห้าสิบหน่วยใช่ไหมครับตอนแบบต้นเกมเมื่อมันต้นปีหรือ สิ้นปีก่อนมาประมาณนั้นอะ ก็มีผลมากนะทำให้จากตัวที่แบบแทบไม่มีคนหยิบเลยปัจจุบันเนี่ยก็ยังเริ่มมีการหยิบมาในแข่งเป็นแบบดับแก้ทางบ้างแล้วนะครับ คือมีผลเว้ยแบบสามสิบหน่วยต้นเกมเงี้ยเดี๋ยวมาห้าหน่วยไม่มีผลเลย แล้วตัวอื่นจะไม่มีได้ไงล่ะครับ ผมไม่หลุดเดี่ยวมาแบบนี้สวยเด้เพ่สวยเด้เพ่แต่ผมเข้าไม่ได้ครับ ผมต้องไปเคลียร์ creep ก่อนเดี๋ยวป้อมแหกครับผมโอเมนมันรู้โอเมนมันรู้ เป็นงานนะเนี่ยมันแค่เข้ามาดันป้อมแล้วมันก็หนีเลยครับ เราก็จะไม่ฝืนกับมันครับผม ตรงนี้ผมว่า warp ไปลงป้อมบนแล้ว แต่ warp ได้ป่าวะ โอเคป้อมบนแม่งแหกไปแล้วไม่ต้อง warp นะฮะ วิธีใช้ warp คือกดปุ่ม warp ตรงนี้แล้วคุณเลือกป้อมที่จะไปลงครับผม ซึ่งจะหายไปหลังจากแปดนาที อันนี้ก็น่าจะเป็นการ warp ได้ครั้งสุดท้ายแล้วแต่ผมไม่ warp ไอ้วันนี้ผมมองว่ามีผลแค่แบบเออตอน fight มังกรอะตอนบานต้นเกมสองถึงสี่นาทีเนี้ยที่คุณต้องขึ้นไปเอา object มาช่วยปิดเลน carry ตอน carry เสียเปรียบหรือได้เปรียบแล้วก็ตามแต่เนี่ย จะมีผลมากๆนะฮะ ดังนั้นตัวที่โดนเลนชนะแบบ Charlotte เนี่ยคือ Charlotte ไม่ชนะเกือบทุกตัวอยู่แล้ว คืออันนี้เผื่อเพื่อนๆมันไม่เชื่อ ผมยอมให้มันหนึ่งหนึ่งเลย คือแม่งชนะเกือบหมดครับ มันแพ้แค่แบบ meta บางตัว คนเจอฟอร์เรนเจอยีน่าเนี้ยมันจะแพ้แต่มันเจอโอเมนมันจะหยามต้นเกมถึงกลางเกมมันเจอไอริ อะไรพวกนี้มันชนะหมดนะฮะ ตัวนี้ผมว่าไม่ได้ว่ะแทงน่าจะถอยหรือไม่ถอยก็ ulti ดูดเลยแล้วกันเออ ulti มาแล้ว ulti มาแล้วเบียดเรามาแล้วเบียดเรามาแล้วสวยครับเพื่อนบัตรบาร์แล้วเมจผมโคตรตึงตึงจัด
A few moments later.
แล้ว Charlotte เป็นตัวที่ไม่แพ้นาคอสนะผม <laughs> มันไม่แพ้จริงๆครับ Charlotte มันเก่งมากเพราะว่า มันสามารถตามตัวที่ขาตายได้ให้คุณเปรียบมันเหมือนไอริแค่จากไอริ late game อ่ะมันกลายเป็นไอริต้นเกมเว้ย คือผมเคยเจอนะผมเล่นฟอร์เรนเก่งใช่ไหมเออเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นในคลิปอ่ะแล้วผมก็แบบติด main อ่ะอันนี้จะบอกผมไม่ main ก็ไม่ใช่ใช่ป่ะผมเคยเจอ Charlotte แม่งเล่นเป็นๆเว้ยแม่งจุกยับ ดูตัวบ้าอะไรแม่งเข้ามาโอ้โห นี่ขนาดนี้ป้อมมันลด damage นะ Charlotte แม่งไม่ได้ลด damage ตามเลยครับดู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 โอ้โห ulti โคตรแรงแต่นี้ damage ไบโอด้วยแหละแต่คือแบบ Charlotte แม่งไม่ได้ลด damage ตามนะเวลาเข้าไป dive ป้อมอ่ะเพราะว่ามันตีเปอร์เซ็นต์เลือดอ่ะคุณลด damage แล้วไงคุณตีเข้าเลือดยังไงมันก็แรง โอ้ไม่ได้ว่ะตรงนี้ไม่เป็นไรเอาป้อมได้เอาป้อมได้ ไม่ได้คนได้ป้อมเกมชนะที่ป้อมเว้ยเพื่อน เน่เน่เน่ขอแค่เราเป็น Charlotte อะไม่ไม่มีใครกล้ากับเราหรอกครับ ผมยืนยันคำเดิมนะใครมาเถียงผมคุณไปเถียงนักแข่งเอานะครับ Charlotte patch นี้ยังไงก็ meta ครับ patch ก่อนแม่งยังเกือบเกือบจะ meta แล้วคุณจะมาเอาอะไรกับ patch นี้ล่ะ คือทุกอย่างมันปรับมาเพื่อให้ Charlotte อะรองตีนลด cooldown ลด skill challenger ได้อะ Charlotte แทบจะไม่ต้องใช้รองเท้ากันซีซีแล้วครับอย่างที่เห็นมันกันได้แค่ลด cooldown แล้วคุณเอาพลังแฝงกันซีซีมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันเพียงพอครับคุณมีรองเท้าลด cooldown คุณมี skill พลังแฝงลด challenger อีกอ่ะรวมเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลด flicker เหลือ แปดสิบสอง วินะฮะ <laughs> ลดเยอะมากนะ แล้ว Charlotte ที่คุณเห็นพอมันมี flicker แล้วอ่ะตัวไหนมันก็ตามได้หมดครับมันจะนาคอสมันเอรีมันจะ carry อยู่แนวหลังอ่ะมันตามได้หมดแล้วคุณไม่ต้องไปนึกถึงตัวขาตายเลยที่ Charlotte เนี่ยมันต้องหยิบตาม draft อยู่แล้วถ้าเกิดคุณหยิบไปเจอแบบตัวที่มันไม่ได้พลิ้วขนาดนาคอสเนี้ย คุณคิดว่าจะมีใครคุณคิดว่ามันป่วนขนาดไหนนะครับ ผมยืนยันคำเดิมฮะ อย่างไรก็ตามแต่นะ Charlotte อะเป็นตัวที่เล่นยากครับคนที่เล่นไม่เป็นก็จะบอกว่ามันอ่อนนู่นอ่อนนี้อ่อนนั้น แต่เพื่อนๆก็เห็นกันแล้วว่านักแข่งเขาเล่นกันเป็นเขาพิสูจน์แล้วเขาเข้าไปหนึ่งห้าไป tank fight จนเพื่อนแบบโอ้โหตามมาทันก็ไปเอาคาป้อม อ่ะ <laughs> นะครับ ตอนเมื่อก่อนประมาณแบบช่วงมันเข้าเกมใหม่ๆแม่งมีพวกเล่นไม่เป็นบอกตัวกากตัวกากตัวกากนะครับผมแม่งไปเถียงไม่ได้เลยเพราะตอนนั้นผมก็ยังเล่นไม่เป็น <laughs> คือช่วงผมเล่นเป็นโอ้โห เพื่อนรับซีซีสวย คุณอาจจะเห็นเหมือนผมทำ damage น้อยเหมือนผมแทบไม่ได้ทำอะไรนะเดี๋ยวคุณไปรอดูจบเกมครับ damage ผมไม่น้อยผมกล้าพูดได้เลย เดี๋ยวคุณไปรอดูจบเกมครับผมมั่นใจว่า damage ผมติด top สองหรือไม่ก็ top สามของเกมอ่ะ ก็ victory แล้วนะฮะ พูดตรงๆว่าผมรีมาจาก สี่สิบ ดาวเนี่ยผมงงมากเลย ปกติมันจะต้องหลุดไปที่ Commander สาม ใช่ไหม ทำไมวันนี้ผมรีจาก สี่สิบ ดาวมาแล้วผมหลุดมา Commander สี่วะ <laughs> ผมยังงง หรือเขาเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่แล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะ หรือว่าแต่เดิมคือ สี่สิบ ดาวมันหลุดมา สี่อยู่แล้ว แล้วเป็น ห้าสิบ ดาวที่หลุดมา สาม เนี่ยผมหลุดมา สี่นะ เดี๋ยวไอ้ที่สองนะครับผม เสียดาย เอ็ม วี พี คือพูดตรงๆถ้าเกิดว่าแบบเกมเนี้ยเราไม่ไปตายโง่เยอะเนี่ยเรา M ไปแล้ว <laughs> นี่ขนาดผมเล่นโคตรโยนนะเนี่ย เดี๋ยวคุณดู damage ผมเนี่ย เผื่อเพื่อนไม่เชื่อมันเก่งกันนะโอ้ผมบอกแล้ว damage ไม่เกินที่สองที่สาม